สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็ให้ลูกน้องมาเอาผึ้งหลวงนะฮะ นี่นะฮะ นี่ ซูมหน่อยนี่นะฮะ ก็ประมาณขึ้นไป4 เมตรนะนี่ โคนต้นชงโคออสเตรเลียนะ นี่นะฮะ แต่ผมก็จะอยู่ในรถนะ แล้วฮะมาแล้ว เดี๋ยวผมจะอยู่ในรถนี่แล้วนะ มากันแล้วนะ เซียนผึ้งมาแล้วนะ เซียนผึ้งมาแล้ว <laughs> ดุมากดุมาก เดี๋ยวนั่งในรถนี่แหละ <laughs> เตรียมกันแล้วนะครับ <laughs> นู่นมือใหม่ตีผึ้ง
ดีแล้ว
อ่ะตังไอ้นายเดี๋ยววงจะแตกก่อน
ฮะอ๋อขอบคุณครับ เดี๋ยววงจะแตกก่อน ครับ
6,900
เดี๋ยววงแตกก่อน
ตังค่าตัดหญ้านะฮะ
เดี๋ยวแยกย้ายกันไปตังค์กันลืมเอาไว้ครับ
นี่ตากล้องถ่ายนะ นี่ชัดแจ๋ว ซูมอีกนิดก็ได้
เห็นคนด้วย
ไลฟ์สดด้วยนะฮะ
อุ้ยตอนนั้นหนังโลกกันนี่เนาะหลังเนี่ยเนาะ
นี่4 เดือนแล้วนะนี่
พี่นั่นไม่มาบอกไว้3,000เขาบอกอุ้ยไม่ตัดหรอกคนเก่าก็ตัดแค่1,500เอง
<laughs>
ไม่ตัดหรอกเก็บดาใครจะไหว
ตัดเก็บไปทิ้งด้วยนะ
ตอนแรกนะผมไม่รู้ดอกเพราะว่าผมไม่นั่น
ก็ลุงเมื่อก่อนลุงดูแลแหละทุกเดือนทุกเดือน
ไปมาลุง
นี่เขามาพักนี้เขา
ไม่สบาย
ใช่
เขาเป็นมะเร็งไง
เข้าโรงพยาบาลเมียเขาอะ เขาเลย
พี่เอาไฟแช็กมายัง
ลุงก็ตัด 3,500 เด้
ใส่เลยพี่
เนี่ยอันนี้ลุงตัด 3,500
ไม่ นายถือนี่ไว้ ตั้งไว้เงี้ยเอาไว้เงี้ย
3,500ขนไปทิ้ง
ไม่ได้เอามา
มีดในรถลุงอะ
ผม พี่ใช่แบบเซียนนะ ชักไม่แทง
<laughs> เตรียมอุปกรณ์กันนะฮะ <laughs> นี่ มือใหม่มาเต็มเลยมีมือเก่าอยู่คนหนึ่ง
ต้องแทงไป
มือใหม่หัดตี
แทงอันบนเลยก็ได้เดี๋ยวก็ดึงทิ้งไง
ครับผมก็เจอเรื่อยๆนะฮะในนี้จะมา
ไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องการไฟลุกเฉยๆ
ทุกปี เผลอก็ จนโตแล้วกว่าจะเห็นรังนะ
ไฟลุกปุ๊บเรากำอยู่
ไม่งั้นก็ตัดหญ้าก็บินมาตอดนะ กับเครื่องตัดหญ้านี่ไม่ถูกกันเลยแหละฮะ
กดแล้วพี่กดแล้ว
ครับ
จุดเลย
<laughs>
จุดเลย
โอ้โหมันได้
<laughs> ผมแบกมา <laughs> ตั้งแต่นู่น
อ่ะ เฮ้
ต้องใช้มีดนะ
มีดไล่ปาดเลยเหรอ
มีดอยู่ในรถ
มีดอยู่ไหนครับ
เนี่ยในรถหลังรถเนี่ย
ผมว่าออกไปแล้วนะ
มีดอิโต้ เอาละครับ เริ่มบรรเลง
อ๋อมีดอันนี้
เล็บยามมันเลยพี่อันนั้นไม่เป็นไรหรอกพี่โยนไว้ข้างล่างตอนปาดได้แล้ว
ลมมานี่ด้วย
เนี่ยถ้าเราอยู่ ฝั่งเราโดนต่อแล้ว
เนี่ย
มันได้กลิ่น ที่เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ใต้ลมอ่ะ
อยู่ใต้ลม เข้ารถดีกว่านะ นู่นครับ โอ้โห มาเลยมาเป็นแถวเลยมาทางนี้ <laughs> นี่ครับอันตรายนะโอ้แม่กำลัง รังกำลังไอ้นี่เลย ต้องมีชุดกันด้วยนะครับ กำลังดุเลยเนี่ย กำลังดุ มือใหม่มือใหม่นะฮะอันนี้มือใหม่ แน่ <laughs> กวดเอาเลย หัวน้ำใหญ่นะเนี่ย หัวน้ำใหญ่นะฮะ ปาด โอ้หัวน้ำใหญ่ฮะ ได้ครึ่งโล เพิ่มควันอีก <laughs> นี่มือใหม่หัดตีนะฮะ ไม่น่าถึงดุเพราะ ตรงกลางมัน แม่ มีตัวแล้วนะฮะ ถ้ามีขอบขอบที่ได้นะ เอาหัวน้ำแล้ว ถุงไปไหนถุงไปไหน ถุง มีถุงนะ ถ้านักตีผึ้งก็จะมีถุงนะ ปาดหัวน้ำ อาจารย์ยืนอยู่ข้างล่างนู้นนะอยู่หน้ารถนู้น นี่ลูกศิษย์นะฮะสอนลูกศิษย์ <laughs> ได้ครึ่งโลนะหัวน้ำเนี่ย หัวน้ำสดๆนี่ขายง่ายนะบางที่นี่เขาจะมีคนโทรมาจองเลยนะ นี่สวม <laughs> เอาแม่ออกให้หมด ปาดชึก โอ้ยปาด มือใหม่ <laughs> ปาดไม่ขาดนะฮะ ตามหลักนี่ปาด ถ้าคนปาดเป็นนี่พอปาดปุ๊บนี่ก็ เอามือดันๆก็หล่นเพะแหละ ได้แล้ว <laughs> ครึ่งโลได้อยู่ เอาลังลงมาให้ด้วย โอเค นี่ <laughs> มัดไว้ก่อนนะแม่มันเข้า นั่นแหละ ใส่ถุงย่ามเลย แล้วเขาจะมีถุงย่ามด้วยนะ <laughs> นั่นแหละมีถุงย่ามส่วนตัว เอาลังมา มีหัวง่วนด้วย <laughs>
เดือนที่แล้วได้อยู่แล้ว ไงพี่ปีนี้พ่อรู้ยังที่ไหนเนี่ย
พร้อมแล้วพี่ ได้ถ้าขึ้นได้ผมว่าผมเอาได้
พี่ต้องไปฝึกขึ้นพลอยแล้วมั้ง
ใช่พี่
เพราะว่าต้นอย่างนี้เราก็ปีนไม่ได้แล้วผมก็ปีนไม่ได้ เนี่ยพี่
ครับ
นี่ครับโอ้เอียง กล้องก็เอียง <laughs> มีถุงใส่เรียบร้อย ใส่ถุงย่าม <laughs> โอเค เรียบร้อยนะ ขบลงมาด้วย <laughs> ไม่สูงเอาง่ายนะฮะ ผมก็มีบันไดไว้ให้ด้วย
บันไดไปไว้ที่เดิมนะครับ
ลุงขอลัง
ไม่ต่อนะครับลุง
ลุงขอลังเด้อ ลุงขอลัง <laughs>